เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราเพิ่งออกมาจากสระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่า ก่อนที่จะไปไหนไปทำอะไรต่อกันเนี่ยนะ เฮียแม่งล็อก คือ ล็อกหมดเลย นึงนะคืออยากหาตู้ก่อนอะ อยากไม่มีตู้ให้กูหาด้วยแล้วทางปิดหมด ย่อไงวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงย่อย่อย่ออย่างงี้ อ้าวย่อไม่ได้อีก อ๋อต้องต้องกดก่อน โอ้ย โอ้ ว้าว What the fuck เอ้า มาถึงก็เอาเลย มาถึงก็เล่นกูเลย โอ้ยเกมนี้มันไม่ปานี แป๊บนึงเดี๋ยวอ่าน ขอตู้หน่อย ขอตู้ ขอตู้ ไม่มีตู้เลยเหรอ ชิบหายแล้ว อ้าว ชิบหาย เอ้า จะไม่มีใครออกจากห้องนี้ได้จนกว่าทำการบ้านเสร็จ กูต้องทำอะไรอะ ไม่เงย ต้องส่งการบ้านครู ส่งการบ้านนะเอาการบ้านส่งก่อนนะนี่เอาไม่รู้เว้ยโอ้มาตอนนี้คือว่าตายครับไม่มีอะไรครับก็แค่ตายครับมา ว้าว อะไร อันนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมไม่เปิดด้วย แป๊บนึงนะ ต้องสติ ไม่ได้เอาอะไรอะ อ่ะฮะ เรามันแย่กว่าขยะอีกต้องต้องคัดอันนี้ร้อยครั้ง I'm trash I'm trash เอาลูกจะคัดยังไงก่อน โอ๊ย ไม่ทำอะไรอะค่ะ ไม่ไหวแล้วนะมาถึงก็แบบ ไฟแช็ก ให้คัดให้กูคัดด้วยอะไรวะ โอ้ยเอ้ยเปิดแล้ว เฮีย มีตู้ไหม ไม่มี ไม่มีตู้ให้ ไม่ให้ตู้มาด้วย อู้แล้วมันแบบ trash เยอะมาก นี่คืออะไรอะ ต้องทำอะไรอะ มีหินวางอยู่บนโต๊ะเหรอ ล็อกด้วยอะ ต้องเอาหินวางบนโต๊ะเหรอ อุ้ยมีอะไรด้วยอะอะไรวะเนี่ย เอาวางวางบนโต๊ะเอาไม่รู้เว้ย เออตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ากลัวทุกคน ว้าว โอ๊ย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 หินปลาใส่โอ๊ยอะไรเจ็บ ไอ้ยประตูเปิด นี่มันอะไรวะเนี่ยพวกนรกเหรอ ไม่มีตู้ให้กูอีก ครบผีไม่ไล่ใช่ไหมล่ะผีไม่ไล่แต่แบบอะไรก็ไม่รู้ว้าว โอ๊ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูเพิ่งเปิดเกมกูอยากปิดแล้วเนี่ย โอ๊ย เอาประตูหาย เปิดไม่ได้เว้ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้วนะ ไปไหนอะต้องไปไหนวะ ว้าว โอ๊ยพอสักทีไม่ไหวแล้ว แกห้องมันแคบลงอ่ะ โอ๊ยทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบอ้าว อ้าว หมด ปิดอ้าวเฮ้ยกำแพงหายอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เอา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 เต็มที่เลยครับเอาอะไรไปให้สุดเออประตูโผล่แล้วประตูโผล่โผล่แล้วผีไปโผล่ก่อนประตู เฮ้ยผีมาผีมา ไม่ไหวแล้ว พอได้ยัง พอได้ยัง อ่ะจะออกไปอีกไหมล่ะฮึออกไปอีกไหมฮึฮึออกไปอีกไหมไม่ดูแล้วลูกไม่ดูแล้วไม่มีสติดูแล้ว ประตูเปิดครับ แค่อยากหาตู้อ่ะ เฮ้ยมีเชือกอยู่กลางห้องด้วยแม่งเอ้ย ไม่ต้องทำสักอย่างกลางห้องอีก แล้วเชือกทำอะไรอ่ะ ให้ผูกให้กูผูกคอตายเหรอ เอิ่ม ไม่ทำอะไรวะ เฮ้ย ว้าวเฮ้ย เฮ้ยนี่เด็กผูกคอตายเหรอที่เนี่ย เฮีย เฮียมาก เฮียมาก เฮียมากมาก อันนี้คือที่เราเพิ่งเข้ามานี่หว่า เฮ้ยเชียมีตู้ซ่อนด้วย โอ้ย โอ้ยอยากซ่อนอยากซ่อนโอ้โหหรือไม่ต้องซ่อนแล้วหรือเข้าไปเลย หรือหรือเข้าไปเลยเข้าไปเลยแล้วกันไป อันนี้ทำอะไรวะ พี่ โอ้โห ต้องทำอะไรเนี่ย ว้าว ไอ้ อ้าว วัด เฮ้ย อันนี้คือเราเราตายเหรอ หรือมีคนทำอย่างนั้นวะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย ทุกคนตะกี้คือเราตายเหรอวะ คือเราตายเว้ย เอิม เปิดไม่ได้ อันนี้เป็นโน้ตที่เขียนบอกว่าจะมีเด็กมาอยู่ใหม่เดือนหน้านะคะ แล้วก็ต้องดูพฤติกรรมเด็กไว้ให้ดี แล้วก็ผู้ใหญ่บอกว่าเงินเดือนเนี่ยจะจ่ายเย็น เย็นนี้ คือก่อนหน้านี้ ไอ้โรงเรียนเนี้ยมัน มันแบบว่าได้เงินไม่ดีทุกคน มันจะโดนสั่งปิดแต่ว่ามีคนมาช่วย คนที่ชื่อว่าบีเนี่ยจะช่วย อันนี้คือเราทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย โหแล้วมีแต่ห้องแดงให้ให้กูไป เอ้า พอคราวนี้ประตูมันเปิดว่ะ เดี๋ยวดูรอบๆห้องดิ มีอะไรทำปะ โห เฮ้ย โห นี่มันห้องทรมานเด็กอะเนี่ย ประตูตู้มีแต่ประตูอะ ประตูประตูอะไรมีแต่ตะปูเออ ให้กูเข้าไหม เข้าไปเลยไหม เข้าไม่ได้นี่หว่า เอ้าให้ทำอะไรอะ หรือว่าให้กลับออกไปวะ เออ หรือให้กลับออกไปวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โห โห สภาพ หรือว่าเราต้องมุดกลับออกไปทุกคน แป๊บนึง โห แม่งโคตรน่ากลัวเลย ประมาทเกมราคานี้มากไปใช่ไหม เอาอีกแล้วเลือด โห เลือดตามทางนี่หว่า ปิดตาก่อน มันจะไม่ได้หลอกเป็นครั้งที่สองหรอก ไม่ โอเค มันก็ไม่มาด้วยไง มันก็ไม่มาหลอกครั้งที่สองด้วยเหมือนกัน เออ โอเคนะ เฮ้ย ต้องตามรอยเลือดไปหรอ โอ้โห ห้อง infirmary เปิดนะคะ ห้องพยาบาลเปิด โอเคเลย เฮ้ย ประตูแม่งปิดให้อีกแล้วว่ะ นี่อะไรวะ เราต้องผสมไฮโดรคลอริกกับ นิตริก กรดไนตริกนะคะ โอเค ต้องผสมกัน มันอันตรายมาก ต้องกดปุ่มแล้วรอ หลังจากนั้น โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่มีสมาธิอ่าน ถ้าทำถูกต้องเนี่ย มันควรจะละลาย เอ่อ กุญแจที่ล็อกห้องห้องหนึ่งไว้ อ๋อ เราต้องเอาสองกด หยิบกดไปสองอันเพื่อเอาไปละลายกุญแจที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะ อันนี้หรอ โอเค เราได้กดไฮดรอลิกอะไรนะ ไฮโดรคลอริกมาแล้ว แล้วก็ empty flat โอเค เทไฮโดรคลอริกไป ต้องเอาอีกอันหนึ่งมาผสมปะวะ เออ เหมือนจะขาดอีกอันหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง หาก่อน อันนี้ปะ ไปเช็ค มา อันนี้มีอะไรไหมเนี่ยโอ้แม่งสยองไม่หายเลยบ้าบอมาก อ่ะ ใส่นี้ต่อ เออ ใส่นี้ไปเสร็จ ใส่นี้เสร็จกดปุ่ม กดปุ่ม กดปุ่มแล้วรอรอ รอนานแค่ไหนอะ ได้ยังวะ Single Reagent คืออะไรวะ อะไรคือ Single Reagent วะ เปิดไม่ได้ ตู้นี้เปิดไม่ได้ โอ้ยต้องกูอ่านวิธีทำใหม่อ่ะเนี่ย ผมไม่มีผีมาใช่ไหมตอนเนี้ย คือแบบว่าสติไม่มีแล้วทุกคนไม่มีจริงๆ reagent คืออะไรอ่ะ หรือว่าต้องรอก่อนอ่ะ รอให้มันเข้าที่เข้าทางอะไรของมันอ่ะ เฮ้ยเหี้ยเผลอเผลอกดโอ้ย เผลอกดโยก โยกเลยครับโยก ไม่ได้ ไม่ใช่ เอ้า ทำอะไรผิดวะ อ๋อ ลงล่าง ไม่มีอะไรอยู่ โอ้ยเฮ้ย ไม่เปิดด้วย ต้องล้างมือก่อน มือสกปรกไง ทำอะไรวะเนี่ย ดูต้องกดปุ่มก่อน กดแล้วเมื่อกี้กดแล้ว ต้องอ่านหนังสือใหม่ ต้องอ่านกระดาษใหม่วะแป๊บนึง โอ้ตุ๊กตา ไม่เงยหลอนชิบหายเลย นี่ไง เอ่อ มันบอกให้กดปุ่มแล้วรอ หลังจากทุกอย่าง แต่ทุกอย่างพร้อมแล้วก็ให้ใส่ในขวดเปล่าๆ แปลว่ามันยังไม่เสร็จหรอ ต้องรอนานแค่ไหนคะ ต้องต้องหยิบอะไรมาใช้อ่ะ นี่หรอ เอาจะใช้ไง เอา ใช้ไงอ่ะ โอ้ คลิกซ้ายก็ไม่ได้ตุ๊กตามันก็โผล่ไม่พักเลย เอาไงวะเนี่ย โอ้ พลาดอะไรไปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ อ่ะ ไหนๆเกมมันก็เหมือนถึงว่าไหนๆเกมก็กดพอได้นะคะทุกคนจะมาขอแบบสรุปข้อมูลที่รู้เป็นคร่าวๆให้ฟังนะ คือเรารู้ว่าบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล มีครูใหญ่ที่ดูเหมือนจะจะจับเด็กไปทรมาน มีเด็กตายในสระน้ำแล้วพยายามปิดข่าวเพราะกลัวที่นี่จะโดนปิด แล้วก็มีคนที่ชื่อย่อว่าบีเนี่ยพยายามส่งเงินเพื่อช่วยให้ที่เนี่ยได้เปิดต่อ นะคะ โดยมีข้อแม้ว่า ต้องรับเด็กกลุ่มหนึ่งมาดูแลเป็นกรณีพิเศษด้วย คือเราก็ไม่รู้ว่าเด็กกลุ่มนั้นอ่ะเป็นแบบเด็กผีปีศาจหรืออะไรหรือเปล่า คือตอนนี้ไม่อยากหาน้องแหละไม่อยากออกจากที่นี่ คือให้ออกไปเถอะ ไม่ไหวแล้วนี่ต้องทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว มีอะไรที่แบบบีบได้ไหมตรงนี้ ไม่มี ไม่มี อันนี้ ตรงนี้มีปะ ไม่มี อันนี้หรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอห้องลับเฉยเลยทุกคน โอ้ อันนี้ มีขวดอีกขวดนึงนะคะ เจอขวดอีกขวดนึง โอ้ย โอเค ใส่ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม โอเค กดปุ่ม อ๋อ โถเอ้ย เอาเร็ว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  ไม่ไหวแล้วนะเว้ย เสร็จยัง โอเค ได้มาแล้วนะคะ ที่ละลายกุญแจ เอาตรงตรงคงต้องกลับไปที่คาเฟ่ทีเรียใช่ป่ะ แล้วคือแบบสภาพคือ น่าจะพังนี้ละมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไม่เงย เอ้า โห ตรงนี้มีตู้นะ เราไปละลายกุญแจกัน โอ้ย เฮ้ย อ๋อ refill refill โอ้ย ตายเหอะ นี่ป่ะ นี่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  โอ้ ลายไปเป็นสีเขียวเลย โอเคนะคะ เราเข้าไปที่โรงอาหารแล้วนะโอ้ ไม่มีตู้สักใบเลยเหรอหล่อน ตู้สักใบไม่มีเลย โอ้นี่โต๊ะกินข้าวเด็กว่ะ ก็ว่าทำไมโต๊ะมันเล็กจังอ๋อเด็กกินข้าวไง โอเค เดี๋ยวเราเดินไปต่อทุกคน ไม่มีหัวเด็กวางอยู่ซ้ายมืออะ โอ้ต้องหยิบมาด้วยเหรอ ลูกลูกอะไรไม่รู้นะ โอ้นี่มีตู้มีตู้มีตู้โอเคตรงนี้มีตู้นะคะตรงนี้มีตู้โอเค เดี๋ยวนี้มีตู้ โอ้ย โอ้ยน่ากลัวว่ะ ฉันคงลืมช่วงเวลานี้ไม่ลงแอปเปิลที่หล่นมาจากโต๊ะ แล้วก็กลิ้งไปใกล้ๆกับ ร่างของคนทำอาหาร สีแดง สาดกระเด็น บนหน้าเขา เด็กผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยิ้ม ฉันเห็นว่ามีมีด แล้วมันก็ลอยอยู่รอบๆตัวเธอหลายเล่มเลย จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องทำแต่ว่า จะต้องทำอะไรอ่ะเด็กพวกนี้เป็นใครกันแน่ โอ้โหเออเด็กพวกนี้เป็นใครวะเด็กมันมีดลอยได้อภินิหารแล้ววะเนี่ย เปิดก่อนละเปิดก่อน ตรงนี้ก็มีเด็กตายทุกคนเออไอเด็กที่มันยืนอยู่บนโต๊ะนี่แหละกูว่าใช่ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีไฟแดงๆอยู่อะ ไฟแดงๆหายไหนแล้วไม่รู้ นี่ล็อกปะ เอาไม่ล็อกว่ะแต่มีตู้ เอาดู เฮ้ย ไฟ ต้องทำอะไรวะเนี่ยต้องเอามาทำทำอาหารเนาะ โอ้กูละกลัว เฮ้ยเราเอาตุ๊กตาหัวตุ๊กตาไปใส่ในหม้อต้มซุปใส่เลยอะทำไมอะ ทำไมวะ ไม่รู้เหมือนกัน หรือเราต้องหาตุ๊กตาอีกวะเนี่ยโหแม่ง จะมีคนมาตรวจที่นี่พรุ่งนี้ เอ่อมีหัว มีอะไรวะ ลิฟต์แอนด์ฮูฟ ใส่เข้าไปใน โอ้ยเขาต้มอะไรให้เด็กกินวะเนี่ย อันนี้เปิดไม่ออก คือเหมือนว่าตอนนี้เราต้องเอาหัวกับตัวแล้วก็เท้าหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน เอามาใส่แบบในหม้ออ่ะ นี่เปิดไม่ออกว่ะ กดปุ่มปะ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวกับเกมนี้แหละ อะไรมันไหลอยู่ข้างบนวะอะไรมันลอยอยู่ข้างบนอะไฟแดงๆอะอะไรอะ เฮียน่ากลัวจัดเลย อะไรวะมีด มีดนี่ มีดทำอะไรอะ เฮ้ยมีดลอยอยู่ ลูกผู้เปิดประตูสะอาซ่าควรปิดไหมเนี่ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงขา เจอขาแล้วนะคะเจอขา เฮ้ย เดี๋ยว ปิดประตูก่อน เหลือซี่โครงว่ะ เฮียริบอายเหรอ เฮ้ยเจอไฟแช็ก เฮ้ย เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงคนเดิน กูคิดไปเองปะ โอ้เสียงกูเองใช่ไหมเนี่ยงงไปหมดแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรอะ ระแวงหลังก็ระแวง เฮ้ย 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 ได้ยินป่ะเสียงตุ๊บตุ๊บอะ ว่ากูปิดประตูเหอะจริงปิดปิดแล้วก็แบบทำอะไรก็ทำไปในห้องเนี้ยเออช่างแม่งละ โอ๊ย อะไรอะไร โอ๊ยเปิดครบเจอเลยวะเนี่ยกู เฮ้ยได้ body มาแล้วนะคะทุกคน ครบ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 ไว้ใส่หม้อใส่หม้อ โอ้ย ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ กลัว กลัวหมดแล้วตอนนี้ โอเค โอเคเราต้มแล้วอะแล้วไงต่อวะ ต้มต้มแล้วไงต่อวะ กลับออกไปเหรอ โอ้ย กระดาษมีรูปวาดตกอยู่ไม่ดูด้วยไม่ โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ากลัว กลัวมากเลยอ่ะคนอื่นที่เขาเล่นเกมแบบนี้นิ่งๆเล่นไม่ได้ไงวะ โอ้ย ยังไงดีวะเนี่ย อันนี้เปิดเออตู้นี้เปิดได้ปะเออตู้นี้เปิดได้ปะ ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ แปลว่าต้องกลับออกไปหรือเปล่า เราได้อะไรมาเพิ่มบ้างไหม อ๋อ ได้กุญแจว่ะ เออเราได้กุญแจมาแปลว่าต้องกลับไปที่ห้องห้องที่เราเข้าไม่ได้ตอนแรกอะทุกคนก็คือ Children Unit แต่อีมีรอยได้นี่คืออะไรวะเนี่ย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูห้องนั้นกันนะคะ ห้องที่เรา ห้องแรกเลยอะที่เราพยายามจะเข้าแล้วเข้าไม่ได้ ตั้งแต่เข้ามาที่เนี่ย เออ เดี๋ยวเรามีตู้ซ้ายมือนะไอ้ขวามือ เผื่อเจอเด็ก เผื่อเจอเด็กมันไล่ คิดว่าผีที่ไล่เราน่าจะเป็นเด็กอะเออ เดี๋ยวออกไปเราเลี้ยวขวานะคะ โอเค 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 เดี๋ยวล็อกใส่หน้ากูนะมึง นี่ฮะ ห้องข้างหน้านะที่เราจะไปนะ โอเค เราไปขายเลย โอ้ refill เอ้า แล้วเราไปเปิดไม่ได้อะต้องหยิบมาก่อนเหรอ อ๋อ อ่า เปิดได้แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าจูนจะขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะ ไม่ไหวแล้ววันนี้เจอแบบตุ้งแช่มาเยอะมาก ก็เดี๋ยวขอมองหลังนะ ก็เดี๋ยวไว้มาดูกันต่อว่าใน Children Unit นี้จะมีอะไรอยู่นะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันในสดหน้า StayJuned for next video บ๊ายบายค่ะ